คุณยังจำพวกเราได้ไหมครับ แก๊งพวกคนเหี้ยที่มาบุกบ้านไอ้บ้านอะไรนะ บ้านกลางป่า แต่ครั้งนี้พวกเรากลับมาอยู่กับบ้านของพ่อเราบ้านพ่อเรา ซึ่งในบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของพ่อเราอีกทีหนึ่ง ซึ่งแม่งยังคงสภาพภาคแรกเหมือนเดิม คือยังมีเครื่องปั่นไฟอยู่ในบ้านแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีระบบย่อโอ้ยกระตุกชิบหายเลย แบบภาพมันก็กากไอ้สัตว์ ภาพมันก็กากกากแต่ทำไมมันกระตุกจริงวะ อันนี้เขาบอกให้อะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นนะฮะมาม่า ไอสัตว์มาม่ามาม่าบ้านมึงเป็นอย่างนี้เหรอมาม่ามาม่ามึงทอดเหรอมาม่าบ้านใครทอดวะเขามีแต่ต้ม แล้วดู ผมมีทริคในการเล่นเกมนะครับ โอ้ย ให้ตายเถอะวางไว้ ง่ำ แล้วก็เก็บ แล้วทำการทอดอีกอันหนึ่งเก็บไว้ หมายถึงวางไว้บนโต๊ะนะถึงจะกินได้ เก็บไว้หลายๆอันวางไว้หลายๆอันนะบนโต๊ะเวลาเราหิวจะได้ลงมากินได้ ทำไมแล้วทำไมถามว่าทำไมต้องอันนี้ เราต้องอันนี้เราต้องเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเราต้องหิวแล้วลงมากินเนี่ยมันจะมีหลอดอาหารอยู่ตรงประมาณ ซ้ายมือล่างอ่ะ โอ้แล้วทอดว่านานยังวะ โอเค วาง ไว้เยอะๆนะเดี๋ยวเอาไว้กิน ซึ่งถึงแม้ภาพมันจะไม่โหลดก็เถอะเพราะว่าแมปเหมือนถ้าเล่นในโทรศัพท์แล้วมันจะเกิดอาการบั๊กอย่างเงี้ยแหละเยอะเลยแหละเดี๋ยวรอให้ผู้พัฒนาเขาแก้ก่อน โอ้ยก็เอามือออกที่หาย ถามว่าคลิปแรกน่าจะมีคนดูอยู่มั้งโอเคเอาไปพ่อคุณพ่อมันมีอยู่แล้วอ่ะ อย่าเพิ่งกดกินดีกว่าพวกเราอย่าเพิ่งกดกินแบตเลยสั่งแม่งเอ้ยใครกินวะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มหาของแล้วมั้งไม่ต้องเกมนี้ไม่ต้องหาของก็ได้มั้ง อันนี้ ล็อก ใส่ไม่ได้ ข้อดีของการเล่นโทรศัพท์ก็คือมึงจะสามารถเห็นทุกอย่างได้ผ่านประตู ล่องหน ซึ่งโอเคแล้วใครมันแดกหมดเลยเนี่ย กูต้องมานั่งทำเฮ้ยใครมาเคาะประตูอ๋อใช่ คือเหมือนภาคนี้เราจะเนื้อเรื่องจะเซตอยู่ที่พอเรากลับมาบ้านแล้ว แดดอะไรเนี่ยมันบอกว่าให้เราอะไปขึ้นไปนอนซะ มันบอกให้เราขึ้นไปนอนเพราะเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งไอ้พ่อเนี่ย แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวเลยมันจะไปเปิดทีวีดู แล้วดูเหมือนว่ามันจะออกไปรับแขกข้างนอกมั้งช่างแม่งหูช่างหัวแม่งอ่ะ อันนี้เออใช่ภาคนี้เราสามารถเปิดไฟฉายได้นะ ภาคนี้เราสามารถเปิดไฟฉายได้โดยที่ไฟฉายไม่มีวันจำกัดนะ โอเค เราสามารถดูพ่อทำการคุยกับใครสักคนหนึ่ง เราไม่สามารถโอ้ย เราต้องเออใช่ภารกิจคือเราปิดไฟรอบบ้านแม่ง นี่ภารกิจคือให้เราไปปิดไฟแล้วขึ้นนอนนะจ๊ะ ไม่ได้เสียงพัดลมเข้าอะวะไม่ช่างแม่งมัน โอเคโอเค ขึ้นนอนขึ้นนอน เออตัวเรามีพลังวิเศษเว้ย เปิดไฟฉายได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟ เออห้องนี้ห้องอาบน้ำ ปิดไฟ โอเค ต่อไปเหมือนเออกด F เพื่อเป็นการเปิดไฟฉายใช่เรารู้อยู่แล้ว ซึ่งข้อเสียของการเล่นโทรศัพท์ก็คือเออนั่นมันถึงแม้มันจะไม่โหลดแต่ก็อันนี้ เออเปิดไฟในบ้านได้ โอเคไปไล่เปิดไฟให้หมด พอหลังจากเราเปิดไฟให้หมดแล้วเราก็เปิดไฟให้หมดเลย ต่อไปภารกิจคืออะไรวะ
This message is from the FBI.
อ๋อทีวี
Beware of a mysterious man who haunts front porches,
ผมจะเอาพูดเล่าง่ายๆเลยก็คือไปทีวีเนี่ยมันจะบอกว่ามันจะมีชายบ้าๆบอๆคนหนึ่งมันจะมาแดกหัวแล้วสิงร่างเรา
appears weapons or becomes suspected phenomenon. If you
มันจะ แดกหัวแล้วสิงร่างแล้วก็ปลอมตัวเป็นคนที่โดนสิง
retreat indoors and call
แล้วก็จะกลับมาฆ่าเราอีกทีนึง เอออันนี้รีโมทแอร์ไว้เปิดแอร์นะ
ones and help unravel this
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากตายก็อยู่แต่ในบ้านไซโง่
Your safety matters.
โอเค เข้าไปเข้าไปเข้าไปไอ้เหี้ยนี่จะตายแน่เลยปิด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 เสร็จแล้วเกมมันก็จะบอกให้เราทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมเล่นแค่สองตาเองนะ ผมเล่นแค่สองตาโอเค ผมยังไม่อันนี้มาก ว้าว คุณพ่อดูแปลกๆแฮะ โอเค เราไล่เปิดไฟทั้งบ้านเลยก็ได้นะจริงๆอะโอเค เอ๊ะจะปิดหาพ่อมึงเหรอ เออพ่อมันอยู่ข้างนอกนี่หว่าลืม ไปเรารีบเตรียมตัวนอนเลยดีกว่า เดี๋ยวพ่อมันจะวิ่งมาแบบ4x100ไล่ฆ่าปาดคอเรา เออใครอยู่ข้างโอเคมาแล้วนอนแต่ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยให้นอนรีบนอนเลย นอนนอนมาเลยไอ้เวน เอ๊ะน่ากลัวที่บอกเลย โอเคอย่างนี้คือไปได้ละ โอเค เอาล่ะมันจะมีบอกให้เราละภารกิจแรกก็คือถ้าพ่อมาหามึงให้ทำการนอน แล้วก็ใช้กล้องวงจรปิดอย่างชาญฉลาดแล้วก็มีน้ำมันแค่4 ถังเท่านั้นให้มึงใช้อย่างประหยัด กฎก็มีอยู่แค่เนี้ย ต่อไปเขาบอกว่าถ้ามึงย่องอ่ะพ่อจะได้ยินเสียงมึงน้อยกว่า การนอนจะทำให้มึงทำการพักพลังงานได้และการกินมึงต้องลงไปกินของข้างล่างด้วยเวน โอเคเพื่อนใครดูกล้องวงจรปิดไหม เอใช่แล้วมันก็เหตุผลนี้ว่าทำไมมันเพิ่มปุ่มย่องเข้ามาโอ้ยนอนนอนนอนไอ้เวน ตัวเรามีพลังวิเศษครับประสาทสัมผัสดียิบหาย โอเค โอเคไปละไปดิไปดิ ให้มันหยุดก่อนรอให้มันหยุดก่อนถึงเราจะกระโดดได้ เฮ้ โอเคไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วเหรออ๋อยัง จริงๆปิดแอร์ไปเลยก็ได้นะ เฮ้ การปิดแอร์ไม่รู้ช่วยอะไรนะ เดี๋ยวผมใช้กล้องวงจรปิดดูก่อน ก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนๆกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ จริงๆการย่องมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะหรอก เออช่วยมันทำให้เราได้พ่อเราได้ยินเสียงเราน้อยลงเฉย ถ้าพ่อมึงรู้ตัวคือ วิ่งวิ่งด่วน นอน กูไม่รู้เพื่อนตายหมดยังนะเฮ้ยตะกี้กูเดินเหรอเราไม่กูเดินเหรอมาไหมอันนั้นอะ กูมาแล้วเช็ค ว่าเพื่อนกูตายหมดแล้ว ชิบหายแล้วเพื่อนกูตายหมดแล้วแน่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะกี้กูไม่น่าลุกเลย ดูหน้ามันดิหน้าชั่วมากเลยอะ หลอดอาหารผมก็ยังไม่ได้ยืนลดเยอะนะเดี๋ยวลงไปกินข้าวสักหน่อยนะ โอเค เฮ้ยมันยังมาอีกเหรอ มันไม่ควรมาแล้วนะตะกี้มันเป็นสีขาวอะนะ ไปเออไม่มีอะไร เฮ้ยรถ generator พลังงานหมดแล้วด้วยกูต้องลงไปเติมออกซิเจน เออ โอ้โห กูตายกูว่ากูตายเพราะขาดออกซิเจน เออกูตายกูตายขาดออกซิเจนตาย พ่อมึงไม่ขาดออกซิเจนเหรอ กูตาย โอเค บ๊ายบายทุกคน เอ้ยโอเค ตาย อย่าลืมฝากอนิเมะที่ผมวาดขึ้นมาเองด้วยนะครับ นี่ครับ